Hollywood Game Night Thailand
อ้าวลงมาลงมาทีมคุณเล่นก่อน
ขอให้มาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ซีสมัยเขาอัปเกรดนะเขาจ้างพี่หนึ่งจักรวาลมาดีดกีตาร์
ทำไมอ่ะ โอ้ ย ไอเนี่ยวงเนี้ยเขารักคุณเลยอ่ะส่งให้ตลอดเลยอ่ะ
โยนให้ตลอด
ขออย่างเดียวอย่าตัดทิ้ง <laughs> อ่ะกลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์จะถามคุณบอยว่าตอนนี้วันใหม่อ่ะเขาโตเป็นสาวแล้วเริ่มเต้นเก่งแล้วใช่ไหมจะเห็นภาพเพิ่มอะไรหลายๆอันออกมา
ใช่ครับ
พี่ชายทั้งสามเนี่ยคนไหนห่วงน้องมากสุดอ่ะ
ก็ห่วงห่วงเหมือนกันแหละ
เท่าๆกันหมด
เท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบฝากบอกบอกเพื่อนมันใหม่ด้วย
เออ
ไม่ไม่คืออย่างนี้พี่
ห่วงหมดอ่ะ
คือ คือห่วงเท่ากันหมดแต่ว่าไอเนี่ยออกอาการสุด
อ่ะแล้วคุณคุณคุณห่วงเรื่องอะไรมากสุดอ่ะตอนเนี้ย
ก็ไม่ได้ห่วงหรอกคุยได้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  เพื่อนเพื่อนวันใหม่เนี่ยมาคุยก็คุยได้
นี่นี่น่ารับแขกแล้วนะนี่ทำใจแล้วคุยได้คุยได้คุณห่วงเรื่องอะไร
อ๋อห่วงก็ทั่วทั่วไปก็การเรียนการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเรื่องคุณภาพชีวิตของเขาอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้เขาแบบทำอะไรมีความสุขเขาอยากอยากไปร้องเพลงอยากไปเต้นก็ให้เขา
แค่นั้นแค่นั้น อ่า
เคยเช็คมือถือวันใหม่ไหมเคยเช็คมือถือวันใหม่ไหม
ไปเรียน ยังไม่มีไม่มี
แล้วถ้าเพื่อนเขาอยากคุยด้วยคุยได้ไหม
คุยได้ ก็คุยดิ
มาแข่งกันต่อเลยครับของเราครับตอบโดนโยนแต้ม วิธีการคือผมจะแบ่งหมวดหมู่มาให้แล้วคุณก็ไล่คำตอบกันไปคือมันเรียงแบบสถิติอะ ประเทศไหนมีประชากรมากสุดอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ค่อยๆไล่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 ถ้าถูกติ้งปุ๊บคุณก็ไปตรงนู้นแล้วก็โยนไปในถ้วยของเราเนี่ยมีข้างหน้าสามอันสีแดงเนี่ยก็คือหนึ่งคะแนนอ่าแล้วก็สีน้ำเงินสองแต้มข้างหลังสุดนั่นสามแต้มสีเหลืองเพราะฉะนั้นพวกคุณนักกีฬาทั้งนั้นเล็งสามแต้มไว้ได้ก็คือได้เลยอ่ะมาดูกันครับหมวดหมู่ของพวกคุณคือยี่สิบอันดับประเทศที่มีเมนูอาหารดีที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม
โอ้ยเอออเล็กโอ้นี่เดี๋ยวผมเอาเอาชัย
โอ้โห แล้วครั้งนี้อเล็กเรื่องอาหารเรื่อง
สายกินสายกิน
ผมให้น้องเปิดเลย
รายการ
อาหารของเล็กเรื่องที่เราจริงจังครับผม
โอเคอันนี้ดีมากเลยเมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะฟังเสียงครับประเทศแรก อะไร
ไทยครับ
ประเทศไทยครับ มี โยนให้ลงครับโยนให้ลง นี่ สุดยอด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น มี ไปถึงตากล้องจริงประเทศอะไรครับ
อิตาลีค่ะ
อิตาลี เชิญครับ ยัง ประเทศอะไรครับ
ฝรั่งเศสครับผม
ฝรั่งเศส
มั่นใจมั่นใจ
โอ้โหสองแต้ม
Good boy
Good boy ประเทศอะไรครับ
อินเดียครับ
อินเดีย โอ้โหอันนี้รู้จริง
มันมั่วพี่
นี่ นี่ สองแล้วนะ
เฮ้ย แอคเลย
แอคอาร์ตแอคอาร์ตแอคอาร์ตเลยพี่เกต
แอคเลย สเปน
สเปนมีครับ โอ้ สุดยอดประเทศอะไรกาก้า
จีนค่ะ
ประเทศจีนครับ โอ้โหพวกนี้เขารู้เรื่องเมนูอาหารจริงๆ
เฮ้ยเข้าหมดเข้าหมด
เออ
เวียดนามครับผม
เวียดนาม ไม่มีครับไปต่อแถวครับ เอาอะไรอีกเวียดนามเกาเอาเกาหลีไหม
อเมริกาครับ
อเมริกา ได้ โอ้โหลูกมันเบี้ยวอ่ะ
อังกฤษ
อังกฤษครับผมว่าไม่ใช่อ่ะ อ่ะประเทศอะไร
ทำไมอะ fish and chips อร่อยอะ
พี่เซนชิปมีแค่นั้นเลย
เกาหลีค่ะ
เกาหลีครับ
มีว่ะ
มี เกาหลีมี
อเล็กหลอกผมอะ
โอ้เก่งนะดวงเฮง คุณบอย
เฮ้ยรู้ละ
โปรตุเกสครับผม
โปรตุเกสไม่มีครับต่อแถวเอาหมดเวลา อ่ะเรียบร้อยนะครับตะกี้คุณได้ไปอีกสิบสองคะแนน เก่งมากเปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมลงมา
โอ้เยอะเกินไป
อ่ะหมวดหมู่ของพวกคุณก็คือ ยี่สิบจังหวัดที่เข้ารอบ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ มีตั้งหลายจังหวัดเออใครคนแรกอะเข้าแถวเลยใครคนแรกก็ได้ อ่ะ
แต่ว่าต้องตอบต้องตอบแบบมิสแกรนด์ด้วยเวลาตอบอะ
เออ
ตอบแบบมิสแกรนด์นะจังหวัด
ภูเก็ต
บี โยนให้ลงนะน้ำตา ยาง
กระบี่
เฮ้ย
กระบี่
ดังมากระบี่อย่างนี้ดิ
ไม่มี อ่ะ จังหวัดอะไร
ชลบุรี
ชลบุรี ม
ไอ้บ๊อบลีลาไม่ได้เลยว่ะ
ี นี่ นี่ โอ้อาเจ็ด
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมีครับโยนให้ลง เออ
น้องปออย่าให้ผิดหวัง
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่มีไหม ไม่มี ต่อแถวไปต่อแถวมิ้นมา
มิน
จังหวัดอะไร
เชียงราย
เชียงรายมีไหมไม่มี
จังหวัดอะไรไปแล้วบ้างวะ
ไอ้บอมอย่าให้ผิดหวัง
เออ
โอเคสมุทรสาคร
สมุทรสาคร ไม่มี เจ๊เอาอะไร
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรมีไหม ไม่มี เอามาอะไรดี จังหวัดอะไรดี
ชลบุรี
พูดไปแล้ว เอาใหม่เขาตอบไปแล้วเอาจังหวัดอะไรดี
อะไรพิจิตร
พิจิตรมีไหม มี จังหวัดอะไรดีครับคุณมิ้น
ลำปางค่ะ
ลำปางมี
ได้โยนแล้ว
เออ จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
มีไหมมี จังหวัดอะไรดีครับ
พังงา
จังหวัดอะไรครับ
พังงา
พังงามีไหม มีเก่งเลยอะเก่งมากเลย
ลีลาไม่ได้เลย
นั่นแน่นั่นแน่
นั่นแน่ จังหวัดน่านน่านน่านแน่ มี เออลงแล้ว
ระนอง
ระนองมีไหม มี
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
ยัง จังหวัดอะไรหมดเวลา
ไม่ลงนาทีหนึ่ง
ไม่ลงสักทีหนึ่งก็ได้ไปหกคะแนนนะครับของเขาได้ไปสิบสองนะครับตอนนี้นะครับตามอยู่นะครับสิบต่อสิบแปดเท่านั้น เอาล่ะเดี๋ยวเราย้ายกลับเข้าไปในบ้านกันดีกว่าครับกับเพลงเพลงนี้ครับเพลงฮิตผิดเนื้อนะจ๊ะ
สำหรับตอบโดนโยนแต้มเนี่ยนะคะก็คือเราได้หมวดหมู่ของอาหารใช่ไหมคะแล้วพี่อเล็กอะเขาเซียนเรื่องนี้ค่ะซึ่งพี่อเล็กก็โยนได้สามแต้มนะคะส่วนพี่เกรซพี่บอยก็โยนได้เหมือนกันนี่ขนาดแข่งไปสามเกมแล้วนะคะเรายังชนะทุกเกมอยู่เลยอะทีมฝ่ายตรงข้ามตามมาให้ทันนะคะเป็นห่วง